สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแอดมินเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่บรรยากาศสาขาสองนั่นเองนะคะ ภาพอาจจะมืดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังจะตกเลยนะคะ บรรยากาศณตอนนี้ตอนที่กำลังกำลังอัดคลิปนะคะ รีวิวให้ชมกันนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ ช่องกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากชมรีวิวนะคะ ทุกๆคลิปทุก ๆ รูปแบบสามารถกดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดไลค์ไปได้เลยนะคะ จะว่าเพราะว่ามันจะมีแจ้งเตือนนะคะ ให้ชมกันตลอดนะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ สำหรับ Revo ตอนนี้นะคะ น้องเกมจะมารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับ Revo เครื่อง สองจุดแปด นะคะ Revo เครื่อง สองจุดแปด คันนี้มาพร้อมกับล้อกระทะคู่หลังนะคะ พร้อมบรรทุกหนักได้เลย แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สีเงินนะคะ นี่เลยคู่หน้า แล้วก็ส่วนทางด้านหลังเนี่ยนะคะ มาคอกมีคอกพร้อมให้เลยนะคะ พร้อมบรรทุกหนักนะคะ รองรับได้หลายตัน แล้วก็ใครที่กำลังมองหารถคอกไปใช้งานนะคะ วิ่งร่วมหรือว่า ส่งของส่งผักนะคะ ต่างๆนานาสารพัดการใช้งานเนาะก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะที่คลิปนี้ ส่วนใครที่สนใจก็คอมเมนต์ที่ใต้ด้านหลังนี้ได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้ก็ได้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามอะไรสนใจอะไรคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ มีทีมงานคอยตอบแล้วก็คอยให้รายละเอียดกับคุณผู้ชมทุกๆท่าน รีโวคันนี้มาพร้อมกับเพลาลอยนะคะ แล้วก็โช้คแหนบ ช่วงล่างเนี่ยพร้อมบรรทุกมากๆ เท่าที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีแหนบหลายชั้นมากๆสำหรับล้อหลังเป็นล้อกระทะบรรทุก เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันดีกว่าอ่าเดี๋ยวไปอันดับที่แรกที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าลวดลายแบบนี้นะคะ ตาไฟโฉบเฉี่ยว อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะสำหรับไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำนะคะนี่ เชื่อมกันมายันถึงอีกหนึ่งฝั่งแถบนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบโครเมียมด้วย ให้ชมกันนะคะสำหรับ Revo เครื่อง สองจุดแปด มาพร้อมกับสภาพยางเกรด A นะคะ แล้วก็ล้อแต่ง ที อี สีเงินแบบนี้นะคะ เป็นล้อแบบเท่ๆนะคะ คันนี้นะสำหรับรุ่นของเขามันเป็นตัว J Plus นะรถปี สองพันสิบเก้า ราคาก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับคอกนะคะจะมาลักษณะแบบนี้เลยนะจะมีทั้งหมด เก้า ชั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ชั้นกันเลย แล้วก็ด้านหน้าพร้อมบรรทุก คือแบบว่าเอาคันนี้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ส่วนล้อกระทะเนี่ยเป็นล้อกระทะบรรทุกนะคะ แบบว่าเท่ๆเก๋ๆแบบนี้ขออนุญาตนะคะ มือบังเมื่อกี้เนาะอ่า นี่นะคะล้อกระทะบรรทุกพร้อมแหนบพร้อมโช้คพร้อมเพลานี่ ทางด้านข้างนะมีราวจับให้ด้วยนะคะ สามารถยึดได้เป็นเชือกได้หรือว่าห้อยของได้อะไรได้สารพัดประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดว่ามันมี แล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยจะเป็น เปิดแบบนี้ล็อกสองชั้น อันนี้คือจะเป็นล็อกตัวรถธรรมดานะคะสำหรับฝาท้ายแล้วก็อันนี้จะเป็น เหมือนล็อกอีกทีหนึ่งนะสำหรับคอกอันนี้นะคะคอกตัวนี้ ค่ะสำหรับ Revo แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างกันดีกว่า สำหรับช่วงล่างนะคะ นี่ โช้คแหนบพร้อมเลยนะคะพร้อมบรรทุกนำรองรับน้ำหนักได้หลายตันมากๆนะ ให้ชมกัน ส่วนใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถได้ที่สาขาของเราหรือว่า อยากได้รูปภาพหรือว่ารายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ เรามีทีมงานคอยให้รายละเอียดทุกๆท่าน คันนี้นะราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ใครที่สนใจก็รีบเข้ามาชมเลยนะคะ พร้อมครอกพร้อมบรรทุกขนาดนี้อ่าสำหรับการสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเกมก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้าคอยชมคลิปดีๆ เด็ดๆโดนๆนะคะ ได้ที่ช่องกิจรุ่งโรจน์นะคะ ธุรกิจ Channel ของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ